จีนเองก็ไม่อยากจะให้ไทยกับกัมพูชาขัดแย้งกันอยู่ดี แต่ถ้าจะต้องเลือกข้าง หลายคนก็บอกว่าสงสัยว่าจีนจะไม่ยอมทิ้งกัมพูชาครับ เราก็ต้องใช้ความเป็นญาตินี่ครับไปกระตุ้นให้เขาทำดีกับญาตินะครับ แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นบริวารจีนทำตามสั่ง ดึงโลกมาช่วยเนี่ยยาก แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้ในเชิงรุกนะครับ ต่อไปเราก็ต้องทำมากขึ้น กฎว่าเราทำตามกติกา แล้วก็เราก็ไม่ทำอะไรที่เสียหายมันไม่พอแล้วนะครับ มันจะต้องกดดัน มันจะต้อง ยื่นเงื่อนไขการเชิญทูตมาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เราต้องคุยกับเขาให้เขาช่วยเรา เมื่อวานนี้ชัดเลย ไม่ใช่พลาดเป้านะครับ เขาอาจจะมีเป้านะครับ เป็นชุมชนเพื่อกดดันเราเพื่อดึงเราเข้าสู่สมรภูมิ และใช้เงื่อนไขตรงนั้นกดดันเราอีกชั้นหนึ่งก็ชัดหมดนะครับคุณกีตาร์ครับ แต่ว่าเราต้องสรุปให้ชัดเห็นจุดหมายปลายทางหรือ end game